แล้ววิ่งยัดอะเป็นเดียที่ดี แบบ เฮ้ยทำไม
เอ๊ะ
หมาไปงั้นอะ
เฮ้ยในซ้ายมีในซ้าย สวย
มาเก็ตมันเดินไม่ได้มันโดนหนาม
มาระเบิดมาระเบิดมา
ผมไม่มีไอ้เหี้ยหนามมานะ
มันไม่ใช่ระเบิดผม
แจ้งให้ทราบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หน้าเลน่าอยู่แบ็คไซด์ เฮ้ยสองตัวเลยสองตัวเลยเลน่าแรด
เฮ้ย
โคอ้าวเหี้ยตายหมด
ขออย่าเล่นใกล้ขออย่าเล่นใกล้เฮ้ย
ตาม
อู้เดี๋ยวนะแปลก
โอ้โห
อย่าตายหมดอย่าตายหมด
ๆอย่าเฮ้ย
อ๋อ ไม่ผิด
โอ้โห เราจะวิโอกาสเป็นผิดปะวะ
โอ้
จริงด้วย
ด้านหน้าพี่ทาริน
ขอโทษได้ปะ
ดีตัว
โอ้โหเหี้ย Spectre drop Spectre drop
เฮ้ยทารินเอ้ยไม่ใช่คุณหมึก บอกคุณหมึกถึงไป
52 52
โอ้โห26
โอ้
หาเลย
เฮ้ยมืด
สวยปืน
สวยครับ มีปืนมีปืน
เย่
แล้วทำไมมันไม่เจอพี่นุกก่อนวะเฮีย
มันวอลปิดคุณนุ
เจอพี่ได้ไง
ออกไม่ได้
กไว้
อีกตัวหนึ่งฟ้าอีกตัวหนึ่ง
เป็นล้านอ่ะคุณฟ้าตรงนั้นอ่ะ ไอ้เหี้ยไม่ตาย
เจ็ด โอ้โหปืนใหญ่มาก
เฮ้ย
เอา
สองตัวสองตัวสองตัวครบเลยครบเลย
อีกสองตัว
กูบอกว่ากูแพ้กันเลยเหี้ย
อ้าว
เออ
ไอ้เฮีย
เหี้ยส่งไอ้เหี้ยแล้วส่งฝั่งอ่ะ แบบ
ขอโทษขอโทษ
โอ้โหพอ
อ๋อ
เกิดคุณฟ้า
มี
เฮ้ยดิ้งหวะคุณฟ้าเอาหน่อยอีเศษตายหาแน่
แผ่นนะ
ไปนู่นแล้ว
มัน132อ่ะ มันทิวก็ได้แค่นั้น สวย
ไปไม่ทัน ครบอยู่ไหนวะ
ไม่รู้เลย
ลองแคทวอล์ก ไอ้เหี้ยกูตาเห็นปะเนี่ยไอ้สัตว์
ดี
แล้วชอบอ่ะเวลาผมอยู่กล้องคุณฟ้าคือคุณฟ้าแม่งตามสั่งอ่ะ
ไม่โดนสูง มาเก็ตมีแค่ไซส์
ไปไกลครับ
เอ้า ยังไม่ส่งคนส่งของนั่นเฮียอะไรกูโยนของ เข้าในไซต์มาแล้วเข้าในไซต์มาแล้ว
อุ้ย
โอ้โทษ
สองตัวสองตัว
แฟด แฟดจาก tarin แบบคมๆ
ขวาขวา
70 80
เออให้มันตายห่าไป
เฮ้ย จะเอ้ย
ซ้ายกับไกลซ้ายใกล้กับไกล
80อยู่ละ
โอ้
โทรไปเลยปะ แฟนมาหมดแล้วแฟนอ่ะ
สวย
สวย
เข้ามาแล้ว
อืม สวย tarin อีกตัวหนึ่งนะอีกตัวหนึ่ง
โอ้ยกระสุนหมดไอ้เหี้ย มันได้สเปกเตอร์กระสุนหมดไป
มุมช็อต มีกับ tarin ซ้ายขวาเลย
ว้าว
โอ้โห40
ถอยก็บอก
ว้าว
ซ้ายล่าง
เฮ้ยข้างบนดิ้งหัว
โอ้โหเอ้ยขับไป
สวย สองตัวสองตัวช่วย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 
โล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 
ขวาขวา tarin ขวา
สวยโอ
ขวาขวาสองเลยขวาด้านขวา
้
120 120 120
ตรง
อยู่นาทีอยู่
ไปตรง short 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 ล่าสุด
นาที
short
ในทีในที120 120
ติดเลยติดเลยติดเลย ข้างล่างเลยข้างล่างเลย
เอาสุดแล้วสุดแล้ว
โอ้สวย
โอดินโอดินด้วย
เฮ้ย
เสือเลย ไม่เคย เฮ้ย
เอ
ยา
เฮ้
อ
ยก็พี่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 
ช่วยหน่อยโอ้65เฮียแม่งโอ้ฮิว
ซ้ายซ้ายซ้าย
สวย
ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา
เมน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 
ซ้ายซ้ายตัวหนึ่งซ้ายตัวหนึ่ง
สวย
คิดว่า
ว่า
โคตรเหี้ยเลยสัตว์ จะไปบอกใครเขาน่ะว่าเล่นแบบเนี้ย
ข้างบน
ข้างบนข้างบนโอเคโอเค
มันซื้อตัวใหญ่ไหม
มันติดไม่ได้อ่ะ ติดไม่ได้อ่ะคุณนุก
เดี๋ยวห้อยหัวมา
เฮ้ยได้แล้ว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 ต้องกระโดดต้องกระโดด
อะไรอะไร
ตอนนี้ก็ชนะ
จะโอ้โหอันตรายโอ้
เชี่ย
มิดปะ
มันอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้โคม
แคทวอล์กอะมิดอะมันจะมีตัวหนึ่งไอ้เคียเลน่า
เดี๋ยวพี่ดัน
มันเวให้เปล่า
tarin ไปเลย tarin ไปเลย
ถ้าเลนอยู่มิดนะ
ไม่
ลองแคทวอล์กอะเลน่ามันชอบ มันมกมิดว่ะ
เอ้ย
ฮะ
เราดี
เฮ้ยกูโดนขอโทษ
เอพี่เอพี่
เอ้เข้าแล้ว
โอ้ย65เมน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 
ออกไปไหนเมน
สวย
เฮ้ยเฮียเรืองแสงว่ะเย็บแม่
เย่เอาอย่างเลย
แม่งไม่เคยเรืองแสงกับกูหรอกปกติแล้วอะ
น่าจะมีช็อตอีกตัวหนึ่ง
มิดอะมันชอบอย่างนี้แหละ
มันเอาหมามา
ใช่ใช่มันจะเข้าพร้อมมันตายแล้วเข้าเลย
เฮ้ย เฮ้ยเข้าบีเข้าบี
ดีเหรอ
กี่ตัวได้ยินเสียงกี่ตัว
เออแพ้แล้ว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  แพ้แล้ว
เฮ้ยเฉยรถสโคป
อยู่ซ้ายอยู่ซ้าย ไป 22
อุ้ยไอ้
ไซด์แบ็กไซด์แบ็กไซด์แบ็กไซด์
ตายหนึ่ง
โอ้โห105เศษอยู่แบ็ค
ไม่น่าไม่รู้ โอ้
อู้หู
มองแบบ เฮ้ย
มิดเข้านะมิดเข้า
<laughs>
ผมช่วยคุณได้แค่นี้ไอ้หนุ่ม
เอ๊ะแล้วก็สกายอยู่ไหนอะเมื่อกี้มันหมาอยู่เมนใช่หรอ
อยู่หน้าซ้ายหน้าซ้ายหน้าซ้ายใช่หน้าซ้าย
อุ้ยเข้ามาแล้ว เชียตกใจ
เราวอทำงานแล้วค่อยว่ากัน
เมนเมนเมน
อ๋อ พ่อมึงไอ้เหี้ย
เฮียเอบีไปไหนสัตว์บีจริงด้วย
สวยมัน
สุดๆแล้วสู
ตัวน่าจะเมน
เมนเมนเมนกระโดดเข้าไปจน
เฮ้ยโดนคู่
เอ้ย
อยู่
โดนคู่โดนคู่
สวย
โดนคู่โดนคู่
โดนคู่โดนคู่
อยู่เมนอยู่เมน
สวยค่ะ
มึงก็เจอคอมโบของกูดิไอสัตว์กูนั่งสเปรย์อยู่กันอะ
มัน วอลบูทรับแดงมาก
หนามบ้าหนามบ้าแกโค ของดีอ่ะคุณบึกแก
โหดมากครับ
เนี่ย ไม่น่า
มีสองฮะ
สวย
อุ้ย135อุ้ย
สวย
ผมมาเทแล้วฮะคนหนุ่ม
เจ โคมยา มาไงวะเนี่ย
มีสองมีสองมีสองแล้วไม่รู้เฮ้ย สวยสวยอยู่นี่หมดเลยอยู่นี่เลย
ปิดประตูไปเลยปิดประตูไปเลย
เล่นในไซคู่เลยก็ได้ เอ้ยระวังหน้ามัน
ว้ยโอ้โหเฮียข้างบนตัวหนึ่ง
จะไม่ได้มันยิงแล้วมันยิงแล้ว
ไอ้เหี้ย
กระสุนฟ้ากระสุนกระสุนชี้ แม่งได้ยินเสียง เล่นบนคู่บนคู่บนคู่เล่นคู่ โอดินมันจะลง
ลงมาแล้วไม่ใช่
เนี่ย
โอ้โห
โอ้ 80ไอ้เหี้ย
ไม่กระโดดแม่จากข้างบนเลยลงมาเลย
เว้ย
2 2 3อ่ะ3 2 3 2 3 2
เอาระบาย
เข้าแล้ว
ทางนี้ฉันอะ80 80โค
ปล่อยฮารินไปปล่อยฮารินไป
อยู่ในแซมหมดเลย มันไม่เข้าแล้วฮาริมันอยู่นู่นหมดเลย ฮาริมันไปแล้ว
สวยสวย80 80
อีกตัว
อยู่ไหนอะ
ในไซ
ซ้าย
เมื่อกี้อยู่ใต้ครับ
รอฉีกเก้าฉีกกว้าง
อุ้ย
รอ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 
ถอยวิ่ง
เฮ้ย
โอ้โห
ไม่ใหญ่วิ่งหนีเลย
จริง จริงๆเราวิ่งหนีได้เมื่อกี้
ใช
ทำไมเป็นอะไร
่ ใช่ผมอะคำว่าวิ่งอะคือผมอะ
วิ่งใส่เหรอ
คิดไม่ทันว่าให้วิ่งหนีไอ้ที่กูดันไปวิ่งใส่ผมขอโทษ
แม่งเกี่ยวไม่จริง
ไม่เป็นไรค่ะ